2025 Honda Hornet 1000 พญาต่อรุ่นใหญ่ เปิดมาพร้อมตัวสุด SP 2025 Honda Hornet 1000 รถมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์สปอร์ตเปลือยจากค่ายปีกนก Honda ที่ได้ทำการเผยโฉมในฐานะรถต้นแบบมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ในที่สุดก็ได้เวลาที่รถรุ่นขายจริงจะทำการเปิดตัว โดยมันจะมาพร้อมกับรุ่นย่อย SP ที่จัดเต็มในด้านของสเปคมากขึ้นกว่าเดิม 2025 Honda Hornet 1000 หรืออีกชื่อคือ CB 1000 Hornet นั้นเป็นรถแนวสปอร์ตเปลือยที่จะเข้ามาทำตลาดแทนที่ CB 1000R โฉมไฟกลมที่ขายอยู่ก่อน ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ทางค่ายเลือกที่จะทิ้งแนวทางแบบ Neo Sport Cafe ไปหาชื่อรถที่เป็นตำนานของทางค่ายอย่าง Hornet หรือ Transalp มาใช้ในการทำตลาดมากกว่า โดยตัวต่อรุ่นท็อปรุ่นใหม่นี้จะไม่ใช่แค่การนำรถโฉมไฟกลมรุ่นเดิมมาเปลี่ยนชื่อขายเท่านั้น เพราะพื้นฐานของตัวรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นเฟรมหลัก เฟรมท้าย รวมถึงสวิงอาร์มแขนคู่นั้นก็เป็นของใหม่หมดจด ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องน่าเสียดายที่สวิงอาร์มแบบแขนเดี่ยวของเดิมที่หลายคนชื่นชอบจะไม่ได้ตามมาด้วย ในส่วนของเครื่องยนต์จะยังคงเป็นแบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 สูบเรียง 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบเต็มเปี่ยมที่ 1,000 ซีซี ซึ่งก็ยกเอามาจาก CBR 1000 RR Fireblade โฉมเก่า ที่ทำการปรับปรุงใหม่ให้เหมาะสมกับการใช้งานทั่วไปมากขึ้น ทางด้านของพละกำลังสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ 152 แรงม้าที่ 1,100 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ 104 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์ 6 สปีด ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยโซ่ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับจากโชวะ SFF BP ขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ด้านหลังแบบสปริงเดี่ยวสามารถปรับค่า preload ได้ ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสคู่ขนาดจาน 310 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ Radial Mount จากนิซิน ด้านหลังแบบดิสเดี่ยวขนาดจาน 240 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ Axial Mount จากนิซินเช่นกัน ชุดล้ออลลอยรัดด้วยยางขนาด 120 70 17 และ 180 55 17 ความสูงเบาะนั่ง 809 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน 17 ลิตร น้ำหนักตัวรถแบบรวมของเหลวอยู่ที่ 211 กิโลกรัม ชุดไฟส่องสว่างรอบคันแบบ LED โดยที่โคมไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมระบบไฟ DRL หน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ขนาด 5 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือและระบบนำทางผ่านระบบ Honda Road Sync ระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างอื่นก็จัดเต็มสมเป็นรถตัวท็อปของค่าย ไม่ว่าจะเป็น Riding Mode Power Mode ABS Traction Control Engine Brake Control และ Wheelie Control นอกจากนี้ยังมีรุ่นย่อย Hornet 1000 SP ที่จะมาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มยิ่งกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็น คาลิเปอร์เบรกด้านหน้าที่ตอนนี้เปลี่ยนไปใช้ Brembo Stylema โช้คหน้าแบบหัวกลับยังคงเป็น Showa SFF BP แต่ตอนนี้สามารถปรับได้ทุกค่า ในส่วนของโช้คหลังก็จะเปลี่ยนค่ายเป็น Öhlins TTX 36 ที่ปรับได้ทุกค่าเช่นเดียวกัน ในส่วนของพละกำลังของเครื่องยนต์ก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น 157.2 แรงม้า และแรงบิด 107 นิวตันเมตร โดยรถในรุ่น SP นี้จะมาพร้อม Quick Shifter ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน 2025 Honda Hornet 1000 และ Hornet 1000 SP ยังไม่มีการประกาศค่าตัวออกมาอย่างเป็นทางการ โดยตัวรถในรุ่นมาตรฐานจะมีสีให้เลือกคือ แดง ขาว เทา ในส่วนของตัวท็อป SP จะมีเพียงสีเดียวให้เลือกคือ ดำทอง ทางด้านของกำหนดการเปิดตัวในประเทศไทยก็คาดว่าจะมีขึ้นอย่างเร็วที่สุดในช่วงงาน Motor Expo ปลายปีนี้ หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย